สวัสดีครับ ผมNu Anuchit นะครับ วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับยาน Starship ของ SpaceX ยาน Starship ของ SpaceX เนี่ยเป็นยังไง เป็นยานที่สร้างมาเพื่ออะไร แล้วก็ทำงานยังไง เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ผมNu Anuchit นะครับ วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับยาน Starship ของ SpaceX ซึ่งเป็นบริษัทของมหาเศรษฐีอย่างอีลอน มัสก์นะครับ ที่มีเขาเรียกว่าความทะเยอทะยานในการพามนุษย์เนี่ยนะครับไปดาวอังคาร แล้วก็ตั้งบริษัท SpaceX ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะให้มนุษย์เนี่ยย้ายถิ่นฐานจากโลกเนี่ยไปดาวดวงอื่นนะครับ แล้วก็ภารกิจแรกนะครับของยาน SpaceX ที่เขาปักหมุดปักธงไว้มั่นหมายไว้นะครับ ก็คือต้องการที่จะพามนุษย์นะครับไปตั้งถิ่นฐานที่ดาวอังคารนะครับ การตั้งถิ่นฐานที่ดาวอังคารนะครับมันเป็นเขาเรียกว่าเรื่องที่ยากมากๆในปัจจุบันนะครับ ด้วยเทคโนโลยีของมนุษย์ในปัจจุบันเนาะการที่เราไปดาวดวงอื่นนะครับ โดยเฉพาะอย่างดาวดวงใกล้ๆ อย่างเช่นดวงจันทร์อย่างเงี้ยนะครับ ก็ผ่านมาแล้วประมาณ 50 ปีเลยนะครับ ซึ่งยังไม่มีมนุษย์เนี่ยขึ้นไปอีกเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่นานมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับอีลอน มัสก์นะครับหรือว่า SpaceX เนี่ย เขาตั้งธงหรือว่าตั้งภารกิจไว้นะครับ จะพามนุษย์นะครับออกไปอยู่ดาวดวงอื่นนะครับ เริ่มต้นจากการไปสำรวจดวงจันทร์ก่อนนะครับ แล้วก็ย้ายถิ่นฐานไปที่หรือว่าไปตั้งอาณานิคมที่ดาวอังคาร อันนี้ผมจะไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าภารกิจไหนจะมาก่อนนะครับ แต่วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่ายาน Starship นะครับของ SpaceX เนี่ยถูกสร้างมาเพื่อภารกิจนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับ ยาน Starship เนี่ยคืออะไรนะครับ ยาน Starship นะครับถูกสร้างมาเพื่อนะครับขนมนุษย์นะครับ แล้วก็ขนเขาเรียกว่า อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพื่อไปตั้งถิ่นฐานที่ดาวอังคารเป็นหลัก แต่ว่าในระหว่างนี้นะครับเขาก็จะมีการทดลองปล่อยนะครับยาน Starship นะครับพร้อม booster นะครับขึ้นไปนะครับบนวงโคจรของโลก แล้วก็ทดสอบไปเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบันเนี่ยเป็นการทดสอบครั้งที่ 7 แล้วนะครับเป็นการทดสอบครั้งที่ 7 แล้ว ผลของการทดสอบเนี่ยก็เรียกได้ว่าสำเร็จนะแต่ว่าไม่ได้ perfect 100%นะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวติดตามในวิดีโอนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ยาน Starship นะครับจะเล่าให้ฟังยาน Starship นะครับมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 50 เมตร 50 เมตร 50 เมตรนี่คือความสูงนะครับ แล้วก็กว้างนะครับประมาณ 9 เมตร ซึ่งใหญ่มากๆนะครับเมื่อเทียบกับมนุษย์นะครับ9 เมตรเนี่ยขนาดประมาณไหนนะครับ ก็คือกว้างประมาณรถ10 ล้อนะครับ แล้วก็สูง 50 เมตร 50 เมตรนี่ก็ตึกประมาณ 10 กว่าชั้นนะครับ สูงมากๆเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือ ประมาณตึกกี่ชั้นละชั้นหนึ่งประมาณ 3 เมตรนะครับ50 เมตรก็ 10 กว่าชั้นประมาณนั้นนะครับ แล้วก็นะครับยาน Starship นะครับก็จะมีเขาเรียกว่ามี 2 ส่วน 2 องค์ประกอบก็คือ 1 ก็คือตัวยาน Starship ที่ผมบอกไป สูงประมาณ 50 เมตร กว้าง 9 เมตร อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น booster นะครับ booster เนี่ยเขาเรียกว่า Super Heavy นะครับมีขนาดอยู่ประมาณ 70 เมตรนะครับแล้วก็กว้าง 9 เมตร เท่ากัน 2 ชิ้นส่วนเนี่ยจะนำมาประกอบกัน พอรวมกันแล้วนะครับยาน Starship กับ Super Heavy นะครับจะมีความสูงก็คือ 70 เมตรนะครับบวกอีก 50 เมตร เป็น 120 เมตรเลยนะครับซึ่งมีน้ำหนักรวมกันเนี่ยประมาณ 100ถึง150 ตัน เพื่อปล่อยออกไปสู่วงโคจรนะครับ การที่เราจะปล่อยนะครับยานอวกาศหรืออะไรเนี่ยไปสู่วงโคจรนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าต้องมีตัว booster ก่อนก็คือตัวที่นะครับเป็นตัวดันยานเข้าไปนะครับ ออกไปสู่อวกาศนะครับ ประมาณตั้งแต่ 70-80 กิโลเมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ จนถึง 100 กิโลเมตรนะครับ เพื่อเข้าไปสู่วงโคจรนะครับ ของโลกก็คือไปหมุนรอบโลกนั่นแหละให้ stable นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ยาน Super Heavy เขาเรียกว่าไม่ใช่ยานสิเขาเรียกว่า booster ที่เป็น Super Heavy เนี่ยนะครับ ที่มีความสูงเนี่ย70 เมตรเนี่ยนะครับ แล้วก็กว้าง 9 เมตรนะครับ ระยะที่ เขา boost ขึ้นไปเนี่ยประมาณ 70-100 กิโลเมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ ทีเนี้ยยาน booster นะครับเขาสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ทุกคนลองนึกภาพดูนะครับ การที่เรามี booster นะครับเหมือนเขาเรียกว่าตัวยิงนะครับ ยิงขึ้นไปแล้วก็ล่อนกลับมานะครับ มาลงจอดที่ฐาน แล้วก็ใช้ใหม่ได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า1นะครับประหยัดต้นทุน ปกติแล้วเนี่ยนะครับ nasa ที่เคยปล่อยยานหรือว่าปล่อยเขาเรียกว่ากระสวยอวกาศหรืออะไรต่างๆนะครับขึ้นไปในวงโคจรเนี่ยตัว booster เนี่ยส่วนใหญ่จะโดนทิ้งนะครับ จะโดนทิ้งให้ลงทะเลหรืออะไรก็ตาม แล้วก็ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ทีนี้ส่วนตัว booster ของSpaceX นะครับ ของบริษัท SpaceX เนี่ยที่เรียกว่า Super Heavy นะครับ ที่มีขนาดประมาณ 70 เมตรเนี่ยนะครับ เขาสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ นำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ยังไงนะครับ ก็คือสมมุตินะครับ เราปล่อยจรวด Starship หรือว่ายาน Starship ตัวนี้ขึ้นไปพร้อมกับ booster ลองนึกภาพตามนะ ทีเนี้ย booster ตัวเนี้ยนะครับ ก็จะโดนเติมเชื้อเพลิงเข้าไปจนเต็มใช่ไหมครับ ส่งเข้าไปยิงขึ้นไปขึ้นสู่วงโคจรไปนะครับ แล้วก็ไปปล่อยนะครับตัวยาน Starship ปล่อยยาน Starship นะครับออกไปนะครับสู่วงโคจรยาน Starship เนี่ยเขาก็จะมีเชื้อเพลิงของเขาอีกนะครับ แล้วก็ดันตัวเองเนี่ยไปสู่วงโคจร แล้วก็โคจรรอบโลกนะครับ ส่วนตัว booster หรือว่า Super Heavy ตัวนี้นะครับเขาก็จะ ตกลงมา ตกลงมานะครับ สู่พื้นโลกนะครับ ทีเนี้ยการที่เขาตกลงมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตกลงมาเฉยๆนะครับก็จะมีการปรับแนวปรับวิธีต่างๆนะครับ แล้วนะครับตัว booster ตัวนี้แหละครับ Super Heavy ตัวนี้นะครับเขาจะมาลงจอดที่แท่น ที่แท่นยิงจรวดที่เดิม ที่แท่นยิงจรวดที่เดิมนะครับ โดยที่แท่นยิงตัวนี้นะครับเขาก็จะมีแขน โดยมีแขนกลนะครับเขาเรียกว่า Mechazilla เดี๋ยวผมออกเสียงอาจจะผิดไปนะ ขออนุญาตนะครับ
Mechazilla.
Mechazilla นะครับ Mechazilla เนี่ยนะครับเป็นแขนนะครับเป็นแขนกลนะครับที่ยื่นออกมาจากแท่นปล่อยจรวด ที่ยื่นออกมาจากแท่นปล่อยยานของ Starship นะครับ เดี๋ยวผมจะ insert รูปขึ้นให้ดูนะว่า ยานตัวเนี้ยแท่นเนี้ยจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งแขนตรงเนี้ยนะครับ เวลาที่ตัว booster เนี่ยเขากลับลงมาสู่โลกนะครับเขาก็จะทำการล่อนลงมานอนลงมาก่อน เขาจะนอนลงมาก่อน นอนแบบเอียงๆนะครับ ไม่ได้เชิงว่านอนแบบเขาเรียกว่าไม่ได้แบบเป็นระนาบอย่างนี้นะไม่ได้เป็นอย่างนี้ก็จะเอียงๆลงมาอย่างนี้นะครับ เหมือนถอยหลังอ่ะเหมือนบินถอยหลังนะครับ กลับเข้ามาสู่พื้นโลกนะครับ แล้วก็เข้ามาที่บริเวณ เขาเรียกว่าแท่นที่ปล่อยไป ซึ่งการปล่อยนะครับเจ้าตัว booster นะครับหรือว่า Super Heavy เนี่ยนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับขึ้นไปที่ อวกาศในระยะประมาณ 70-100 เมตรนะครับแต่ในที่เนี้ยนะครับประมาณ 70 กิโลเมตรพูดผิด 70 ถึง 100 กิโลเมตรนะครับขึ้นไปสู่วงโคจร แล้วก็ขึ้นไปสู่อวกาศ แล้วก็ปล่อยยาน Starship สู่วงโคจร แล้วก็นะครับบินกลับมาก็จะเรียกบินดีไหมเหมือนแบบ ร่วงตกลงมา <laughs> นะครับเป็นอาการนั้นดีกว่านะครับ แล้วก็มีการปรับมุมปรับแกนปรับองศาอะไรต่างๆนะครับ ให้กลับมาที่แท่นปล่อยจรวด ทุกคนลองนึกภาพตามนะ ขึ้นไปสู่อวกาศอ่ะ70 ถึงประมาณ 100 กิโลเมตรอ่ะแต่ว่าสามารถกลับลงมาที่แท่นเดิมได้ ทีเนี้ยต้องมีความแม่นยำขนาดไหน ลองนึกภาพว่าเราไปอยู่ที่สูงๆแล้วมองลงมา คือแท่นเนี่ยแทบจะจิ๋วจิ๋วหลิวเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยเขาก็จะมีการจับพิกัดด้วยดาวเทียมอะไรต่างๆนะครับทำให้นะครับตัว booster นะครับที่เป็น Super Heavy นะครับล่อนกลับลงมานะครับ ก่อนที่เขาจะถึงแท่นนะครับ ก่อนที่เขาจะถึงแท่นนะครับ เรียกได้ว่าแบบ คือผมก็ไม่แน่ใจนะกระบวนการที่เขาใช้ในการแบบ กลับมาได้แม่นยำขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ากลับมาได้ พูดง่ายๆคือกลับมาได้ แล้วก็ไปสู่แท่นที่ปล่อยนั่นแหละนะครับ ทีเนี้ยกลับมาเสร็จนะครับเขาก็จะมีแขนกลที่ชื่อว่า ตัว Mechazilla ออกเสียงทีนึง
Mechazilla.
Mechazilla ตัวเนี้ยนะครับทำให้นะครับตัว Mechazilla นะครับอยู่ๆเนี่ยอ้าอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเวลาที่ตัว booster นะครับ booster ของ Super Heavy นะครับเข้ามาใกล้ๆ booster ของ Super Heavy เนี่ยเข้ามาใกล้ๆนะครับเขาก็จะหนีบไว้ เขาก็จะหนีบค้างไว้นะครับหนีบค้างไว้เสร็จนะครับตัว booster นะครับเขาก็จะเลี้ยงตัวแล้วก็ค่อยๆลงมาสู่แขน Mechazilla ตัวนี้แบบนิ่มๆลองนึกภาพดูถ้าเกิดลงแบบแรงๆเป็นไงครับลงกระแทกแรงๆแขนหักปุ้มระเบิด กระจุยนะครับแต่เนี่ยการปล่อยครั้งล่าสุดก็คือจริงๆเนี่ยเขาทำได้หลายครั้งแล้วแหละนะครับผมจำไม่ได้ว่ากี่ครั้งแต่การปล่อยครั้งล่าสุดเนี่ยครั้งที่7นะครับเจ้าตัว booster ตัวนี้ลงแบบนิ่มนวลเลยนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นความสำเร็จของSpaceX เลยนะครับในการปล่อย ทุกคนลองนึกภาพตามนะครับถ้าตัว booster นะครับลงแรงๆเนี่ยเขาก็จะแทกก็จะระเบิดใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยการลงครั้งที่7เนี่ยนะครับเขาก็ลงได้อย่างนิ่มนวลแล้วแต่จริงๆเนี่ยมีลงได้หลายรอบกว่านี้มากเลยนะครับแต่ว่า ลงจอดที่ตัวแขน Mechazilla ตัวเนี้ยนะครับหลายรอบมากแต่ว่าผมไม่มั่นใจว่ากี่รอบแล้วนะแต่รอบล่าสุดเนี่ยคือรอบครั้งที่7ก็ลงได้นิ่มนวลนะครับเรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จของ SpaceX เลยนะครับเพราะว่าจุดประสงค์หลักของเขาก็คือเขาต้องการนำตัว booster เนี่ยมาใช้ใหม่ใช่ไหมครับคือถ้าลงได้นิ่มนวลเสร็จนะครับตัวแขนลงมาที่แท่นแท่นเสร็จแท่นก็เติมเชื้อเพลิงเข้าไป แท่นก็เติมเชื้อเพลิงเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ใหม่ได้ในเวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆเขาบอกว่าชั่วโมงกว่าๆเนี่ยก็สามารถนำยาน Starship ลำใหม่นะครับเข้ามาประกบตัว booster แล้วก็ปล่อยไปได้อีก ประมาณนั้นเลยนะครับอันนี้ก็คือพูดง่ายๆคือเขาสามารถเอาขึ้นเอาลงหรือว่า ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือสามารถวนแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะประหยัดต้นทุนในระยะยาวแต่ซึ่งทีนี้นะครับตัวเขาเรียกว่าตัว Super Heavy เนี่ยลงจอดได้อย่างนิ่มนวลแล้วนะครับแล้วก็สามารถลงจอดได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วส่วนตัว Starship ล่ะในภารกิจครั้งล่าสุดเป็นยังไงนะครับตัว Starship นะครับในภารกิจครั้งล่าสุดครั้งที่7นี้นะครับเกิดการระเบิดขึ้นเขาบอกว่ามีการแยกตัวนะครับระหว่าง Super Heavy เนี่ยนะครับแล้วก็ตัวยาน Starship เนี่ยนะครับ อยู่ที่ ช่วงประมาณเวลาประมาณ8นาทีหลังจากปล่อยก็คือมีการแยกที่เร็วเกินไปนะครับเหมือนตัว Starship เนี่ยทำงานผิดพลาดนะครับแล้วก็เกิดการระเบิดขึ้นนะครับแล้วก็หายไป แต่ทีเนี้ยการหายไปของเขานะครับของยาน Starship เนี่ยเขาก็รู้ๆกันว่าก็คือระเบิดไปก็ติดต่อไม่ได้ถูกต้องไหมครับแล้วก็กระจายเป็นชิ้นส่วนนะครับตกลงมายังเหนือมหาสมุทรแอตแลนติกในการทดลองครั้งที่7นะครับ ก็คือพูดง่ายๆเนี่ยตัวยาน Starship ในการทดลองครั้งล่าสุดเนี่ย
It looks like we
ไม่สามารถที่จะไปลงจอดตามเป้าหมายก็คือเขาต้องการที่จะไปลงจอดที่มหาสมุทรอินเดีย
have lost ship.
ได้นะครับก็คือระเบิดแล้วก็ ตกลงมาสู่พื้นโลกนะครับ เดี๋ยวผมจะ insert วิดีโอไว้ให้นะครับ ว่ามีคนถ่ายได้ด้วยนะครับว่าเนี่ยตอนที่เขากระจุยลงมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่ทั้งนี้ก็ยังถือว่ามีความสำเร็จอยู่ดีนะครับ เพราะว่ายาน Starship นะครับก็สามารถขึ้นไปที่อวกาศได้ถึงแม้จะระเบิดก็ตามนะครับ แต่ว่าการที่เขาระเบิดเขาก็จะเก็บข้อมูลแล้วก็มาปรับปรุงในครั้งที่ 8 ต่อไป ปัจจุบันเนี่ยเป็นปี 2025 นะครับ ประมาณเดือนมีนาคมนะที่ผมเล่าคลิปนี้นะ หากใครย้อนกลับมาดูวิดีโอนี้ก็ จะอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ ประมาณมีนาคมของปี 2025 ในครั้งต่อๆไปน่าจะสำเร็จแล้วแหละนะครับ ทีนี้เรามาพูดต่อกันว่ายาน Starship นะครับเขามีภารกิจอะไรแล้วก็ทำหน้าที่อะไรนะครับ คือยาน Starship นะครับเป็นยานที่นะครับ SpaceX สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะขนส่งนะครับนักบินอวกาศ แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆ ไปสู่ดาวอังคาร ไปสู่ดาวอังคารนะครับ ซึ่งเขาวางแผนไว้ว่านะครับประมาณนะครับ4 ปีข้างหน้านะครับเขาจะปล่อยยาน Starship นะครับซึ่งไร้คนขับนะยังไม่มีคนขึ้นไปนะครับ ก็คือไม่มีคนขึ้นไปเลยนะครับ ไปที่ดาวอังคาร ไปที่ดาวอังคารก่อน เพื่อที่จะเรียกว่าไป ขนอุปกรณ์อะไรต่างๆ ที่จะตั้งถิ่นฐานหรือว่า ตั้งรกรากที่ดาวอังคารรอไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไปโคจรรอบดาวอังคารนั่นแหละนะครับ รอไว้นะครับ หรืออาจจะไปลงจอดก็ได้นะ ผมไม่มั่นใจนะครับว่าเขาวางแผนไว้แบบไหน แต่ว่าอีกประมาณ 4 ปีข้างหน้าจะมีการพายาน Starship เนี่ยไปนะครับ ไปทีเดียวเนี่ย5ลำไปทีเดียวเนี่ย5ลำเลยนะ จากที่ข่าวเขาระบุนะครับ แล้วก็ไปถึงดาวอังคารนะครับ ซึ่งดาวอังคารเนี่ยจะใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณ 290 กว่าวัน 290 กว่าวันเนี่ยก็ประมาณ อันนี้คือเร็วที่สุดแล้วนะครับ ยังไม่ถึงปีนะประมาณ 9 เดือน ประมาณ 9 เดือนนะครับอันนี้คือระยะที่ดาวอังคารนะครับ ใกล้โลกที่สุดนะ ทุกคนลองนึกว่าถ้าดาวอังคารนะครับ หมุนโคจรไปไกลโลกก็คืออยู่อีกฟากหนึ่งของดวงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะไกลใช่ไหม เขาก็คำนวณให้ดาวอังคารกับโลกเนี่ยโคจรมาใกล้กันทุกๆ 2 ปี หลังจากนั้นนะครับ4 ปี4 ปีปล่อยไปแล้วใช่ไหมครับ อีก 6 ปีจากปัจจุบันนะปี 2025 เขาจะส่งมนุษย์ไปนะครับ ก็คือให้ระยะห่าง 2 ปีนะครับ ระหว่างที่ขนยานไป 5 ลำ แล้วก็เดี๋ยวอีก 2 ปีก็คือขนมนุษย์ไปนะครับ เพื่อให้วงโคจรใกล้กันเนาะนะครับ ทีเนี้ยก็จะให้มนุษย์ลองไปทดสอบตั้งรกราก ที่ดาวอังคารอันนี้ก็คือเป็นภารกิจระยะยาวของ SpaceX นะครับ หรือ NASA นั่นแหละนะครับ ที่อยากจะให้มนุษย์นะครับไปตั้งรกรากที่ดาวอังคารเขาเรียกว่าช่วงแรกเนี่ยเป็นการทดลองนะครับ ก็คือผมมั่นใจว่าที่ดาวอังคารเนี่ยคงไม่มีอะไรศิวิไลเท่าโลกนะครับ ก็คือไปอยู่แล้วก็ไปทดลองแล้วก็ไปทดลองใช้ชีวิตอะไรต่างๆนะครับ ก็ทดลองทางวิทยาศาสตร์ซะมากกว่านะ ก็คือไม่ใช่เป็นการไปใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คงไม่ใช่แบบนั้นนะครับ น่าจะอีก เป็นร้อยปีนะถึงจะสามารถไปอยู่ดาวอังคารได้แบบชิวๆนะอันนี้ก็พูดกันไปนะเราคงไม่อยู่แล้วแหละนะครับในยุคอีกประมาณ100 ปี ทีเนี้ยยาน Starship นะครับก็ภารกิจก็จะประมาณนี้นะครับที่ไปอยู่ดาวอังคาร แล้วยาน Starship นะครับ เขาทำยังไงล่ะนะครับเขาวางแผนแบบนี้ครับก็คือเขาจะปล่อยยาน Starship เนี่ยขึ้นไปบนวงโคจรเนี่ยหลายๆลำหลายๆลำหลายๆลำแล้วก็ขนนะครับเขาเรียกว่าขนพวกเชื้อเพลิงพวกอะไรต่างๆนะครับไปเติมในวงโคจรของโลกก่อน ไปเติมในวงโคจรของโลกก่อน อาจจะมีเหมือนโคโลนีหรืออะไรเล็กๆนะครับหรือสถานีอวกาศอะไรประมาณนั้นนะครับไปอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะเติมเชื้อเพลิงนะครับนึกถึงว่า ยาน Starship เนี่ยต้องมีเชื้อเพลิงในการเขาเรียกว่าโคจรรอบโลกด้วยใช่ไหมครับแล้วก็หลังจากนั้นเชื้อเพลิงก็จะลดลงใช่ไหมทีเนี้ยเขาก็จะต้องไปเติมให้เต็มนะครับเพื่อที่จะไปที่ดาวอังคาร เพื่อที่จะไปที่ดาวอังคาร เชื้อเพลิงที่เขาใช้นะครับเขาจะใช้เป็นมีเทนนะครับแล้วก็เป็นออกซิเจนเหลว เป็นเชื้อเพลิง2ชนิดนะครับก็คือมีมีเทนเป็นส่วนประกอบนะครับแล้วก็มีออกซิเจนเหลวเข้าไปเผาไหม้กันนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูวิดีโอนะครับที่แบบเครื่องยนต์จรวดทำงานยังไงนะเดี๋ยวกลับไปย้อนดูในช่องของผมได้นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์จรวดเนี่ยก็จะมีเชื้อเพลิงหลายรูปแบบแต่ SpaceX เนี่ยใช้มีเทนนะครับเขาใช้มีเทนเพราะอะไรนะครับเพราะว่าที่ดาวอังคารนะครับมีมีเทน ไม่งงใช่ไหมครับ เหมือนแบบว่าถ้าเราไปที่ดาวอังคารแล้วเราไม่มีเชื้อเพลิงเติมกลับอันนั้นเป็นปัญหานะครับหากมนุษย์อวกาศไปที่ดาวอังคารแล้วไม่สามารถสกัดมีเทนจากหรือว่าเชื้อเพลิงที่ดาวอังคารได้ เราต้องขนเชื้อเพลิงไปด้วย แล้วก็ต้องขนแล้วก็ต้องใช้ในการกลับด้วยอันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องยากทีเนี้ยเขาก็เลยออกแบบให้นะครับ ไปสกัดมีเทนที่ดาวอังคารอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าการสกัดมีเทนที่ดาวอังคารเนี่ยทำยังไงนะครับแต่ว่าดาวอังคารเนี่ยมีมีเทน เขาก็เลยวางแผนว่า เอามีเทนที่ดาวอังคารเนี่ยแหละเอามีเทนที่ชั้นบรรยากาศดาวอังคารหรือว่าพื้นผิวดาวอังคารเนี่ยมาใช้ใหม่ นะครับก็คือเอาไปเติมยาน Starship นี่แหละแล้วก็นะครับกลับขึ้นสู่วงโคจรนะครับแล้วก็สมมุติจะกลับโลกใช่ไหมก็ขึ้นไปสู่วงโคจรดาวอังคารเสร็จนะครับก็เติมอีกทีหนึ่งที่วงโคจรดาวอังคารแล้วก็กลับโลกมันจะเป็นวัฏจักรวนเวียนการเติมมีเทนแล้วก็ออกซิเจนเหลวแบบเนี้ยไปเรื่อยๆไปกลับไปกลับไปกลับไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับลูปเนี้ยนะจะใช้เวลา9 เดือน ในการไปโลกไปดาวอังคารแล้วก็2 ปี ดาวอังคารถึงจะใกล้โลกอะไรอย่างเงี้ยนะจะเป็นลูปนี้นะครับซึ่งไปกลับเนี่ยก็จะกินเวลาประมาณ4 ปีนะครับไม่รวมไปอาศัยอยู่ด้วยนะอาศัยอยู่อีกต่างหากนะครับแต่คือแค่ยานไปไปกลับกลับเนี่ยนะครับ4 ปี ระยะประมาณนั้นเขาก็จะไม่ปล่อยสุ่ม4สุ่ม5นะครับเขาก็จะปล่อยในช่วง สมมุติไปเนี่ยใกล้โลกคำนวณไว้แล้วนะครับ กลับก็ต้องเป็นดาวอังคารใกล้โลกอีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ภารกิจก็จะประมาณนี้นะครับของยาน Starship ยาน Starship ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันนะครับเขาได้ทดลองแล้วแหละในการลงจอดของยาน Starship นะครับ แต่ว่า ไม่ได้พร้อม booster นะไม่ได้พร้อมตัว Super Heavy นะครับ ก็คือมีการนะครับปล่อยยานนะครับ Starship ขึ้นไปนะ ผมไม่มั่นใจว่าปล่อยไปไกลแค่ไหนนะครับ น่าจะหลายสิบกิโลอยู่นะครับบนพื้นโลก แล้วก็ให้เขาลงจอดนะครับที่พื้นโลกอีกครั้งหนึ่ง ลงจอดที่พื้นโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือมีการทดลองหลายรอบแล้วนะครับ ก็คือสามารถลงจอดได้ มั่นใจได้ว่าสามารถลงจอดที่พื้นผิวดาวอังคารได้อะไรเงี้ย เพราะว่าลองนึกภาพดูนะ พื้นผิวดาวอังคารไม่เรียบนะครับ ไม่ได้มีแท่น ไม่ได้มี barrier ไม่ได้มีอะไรเป็นคอนกรีตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไว้ support เหมือนบนโลกนะครับ ก็ต้องออกแบบขาที่ สามารถลงจอดได้ในพื้นผิวที่เหมือนดาวอังคารอีกทีประมาณนั้นนะครับ ซึ่งนะครับอีกประมาณ 4 ปี น่าจะทำได้แล้วนะครับ อีก 4 ปีน่าจะทำได้แล้ว ซึ่งการปล่อยจรวดครั้งที่8เนี่ยครั้งต่อไปเนี่ยผมคิดว่าที่จะไปลงที่มหาสมุทรอินเดียเนี่ยนะครับเขาก็จะมีแท่นมีอะไรรองรับนะครับ ทีนี้ที่มหาสมุทรอินเดียน่าจะสำเร็จ หวังว่าให้สำเร็จนะครับ ถ้าสำเร็จเนี่ยก็จะเป็นก้าวสำคัญนะครับ แผนอีก 4 ปีที่จะไป ส่ง Starship ไปดาวอังคารนะครับ แล้วก็ 6 ปีข้างหน้าส่งคนไปดาวอังคารก็จะน่าจะเป็นความจริงหรือว่าใกล้ความเป็นจริงมากนะครับ หากใครดูวิดีโอมาถึงเวลานี้นะครับ ประมาณ 20 กว่านาทีนะ 20 กว่านาทีนะครับวิดีโอนี้ยาวมากนะครับ จริงๆเนี่ยยาน Starship เนี่ยมีรายละเอียดเยอะมากนะครับ ภายในยานเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องยนต์อะไรนะครับ แล้วก็ตัว booster ทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีรายละเอียดอีกเยอะมากที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่วันนี้มาเล่าคร่าวๆว่ายาน Starship ของ SpaceX นะครับ มีภารกิจแบบนี้นะครับ แล้วก็เขาทำงานแบบนี้ เดี๋ยววิดีโอหน้านะครับ ผมจะมาเล่าว่ายาน Starship นะครับใช้เครื่องยนต์อะไรนะครับ แล้วก็ หลักการทำงานภายในยานเป็นยังไงนะครับ ฝากทุกคนนะครับช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์วิดีโอนี้ให้ผมหน่อยครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะ หากใครอยากเลี้ยงกาแฟผมนะครับ นี่มีดูที่ ลิงก์ด้านล่างได้เลยรายละเอียดวิดีโอได้เลยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมNu Anuchit ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ที่ดูวิดีโอมาถึงจุดนี้นะ น่าจะ 20 นาทีวิดีโอก็ค่อนข้างยาวนะครับ แล้วผมจะมาเล่าต่อนะครับว่ายาน Starship เนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ หรือ booster เนี่ยนะครับมีเครื่องยนต์หลักการทำงานยังไงนะครับ แล้วก็ใช้วัสดุอะไรในการทำถึงได้ทนอุณหภูมิแบบนี้ แล้วเวลาขึ้นเวลาลงเขาลงยังไงนะครับ เอาผิวด้านไหนเข้าหาโลก ฝากทุกคนกด Subscribe ช่องNu Anuchit ไว้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ
Flight director is go for launch. T minus 5, 4, 3, 2, 1.
We have liftoff.